เจอใน airdrop เยอะเหรอ
ไม่เยอะนะไม่เยอะ airdrop เขาไม่เยอะมาก
สิบกว่า
airdrop อะแต่ว่าไม่เจอ
สี่คนนะเก็ตที่ airdrop
สิบกว่าอยู่ อยู่ไหนกันครับเราแค่เข้า airdrop ไปแล้วเจอมัน
พี่
ไอ้ปั๊ก
ติดมีไม่ติด
ตีเรียบร้อยนะเช็คของตีนะเก็บให้หมด เป๊ปหน้าคุกใช่ไหมกำลังไป
กลับมาหน้าคุกเลยเพื่อน อย่าลืมดับเครื่องกันเปลืองน้ำมันรถ
แรงขึ้นป่ะ แรงแรงขึ้นป่ะ
แปดสิบป่ะพี่
แปดสิบ มึงมึงมึงล็อกมึงปลดล็อก เอ พี เอส ยัง
พี่อย่าเผลอใจนะเว้ยพี่
ปลดยังไงครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งส่งคีย์ให้แป๊บนึง มึงจะตั้งภาพตามกูไหมล่ะแต่มันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ
ก็ตอนนี้น่าจะ
ข้างๆคุกไม่เจอ
มึงต้องการอะไรอ่ะแค่นั้นอ่ะ
จะรอออก
มึงต้องการตอนแบบไหน
พี่ดู setting ผมพี่ได้ไหมครับ
กูเห็นแล้วทุเรศจัด
setting แบบสุดแบ็ค
มันก็ได้อยู่เว้ย
warp นี่มันมี cooldown ไหมครับลุง
แต่ setting กูมัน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 ต่ำเลยนะมันต่ำแบบมันต่ำมันต่ำเลยอะไม่ได้ปรับเฮียอะไรเลยปรับแค่นิดหน่อยแล้วก็ลดไอ้นี่ลงมาเลยอะ
ตอนแรกผมใช้นี่คูณแปดครับพี่
มึงดูของพี่ก็ได้เดี๋ยวมึงดู stream พี่ก็ได้ <coughs> เดี๋ยวกูหาโค้ดให้มึงก่อนมันมีโค้ดลด เอฟ พี เอส ด้วย
อยู่ที่เซิร์ฟไหมพี่ เกี่ยวไหมครับอยู่ที่เซิร์ฟด้วยไหมครับพี่
อ๋อไม่เกี่ยวหรอก ไม่ได้เกี่ยวเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกอันเนี้ยมึงมึงใส่โค้ดแน่กด เอฟ แปด กดกด เอฟ แปด แล้วใส่โค้ด มึงก๊อปมึงก๊อปเอาใน stream ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ส่งใน stream มึงก็ได้นะมึงมึงจะก๊อปเอา stream มึงกันไหมล่ะจะได้ไม่ต้องพิมพ์
ได้แล้วพี่
มันขึ้นปะมันเด้งอะไรปะ น่าติดนะ แล้วดู เอ พี เอส มันพุ่งปะ
เดิมครับพี่
เท่าเดิม
เดิมหกสิบ
ไม่ที่มันคนเยอะเปล่า
น่าจะใช่ครับพี่
ทุเรศจัดเลยนะไอ้แจ็คหกสิบ
นะขวามือเห็นปะ เดินมานะ
มันทุเรศจัดเลยนะ
บูทลงเหรอพี่
ไม่มันไม่ได้บูทลง
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
เอาลองถ้าลองปรับแบบเป็นพันเก้าน่าจะได้ไหมครับพี่
ชนมาดิหันหน้าชนหันหน้าชนมาหันหน้าชนมาขึ้นรถ
ไม่พันเก้าไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมึงปรับเยอะไปบางทีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไฟก่อนเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไฟ
โอเคครับพี่ได้ครับพี่
อยู่ไหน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 
กูถอยมาถอยมา
อยู่ไหนกัน
ถอยมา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 
เพื่อนลงนะเพื่อนเราลงเยอะ
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหน
ลงลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมดลงให้
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
หน้าคุก
โอเคโอเค
หน้าคุกมึงฟังกูลงให้หมด เพื่อนก่อนลงมามากรุ๊ปก่อนมากรุ๊ปตรงนี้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 มาให้หมดมาให้หมด
เชี่ยไอเพจวิ่งหกสิบทุเรศจัดไอสัตว์
แยกนะไป
อย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยก
ไม่ต้องรีบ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 รถเราพังเยอะ
ลุงยังไม่มารอก่อนก็ได้
เสียเปรียบนะมันชุบหลังบ้านฟรีนะไหมลงรถ
ตัวห้อยนะสอยดาวดำ
ต้องรีบ
ข้างหลังบ้านเรา
ใครยังไม่มาบ้าง พูดนะ
ยังไม่ได้ตีครับลง
มา
มามารับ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 มามาชุบเพื่อนด้วยนะ
เอาศพกลับมาบ้านเอาศพกลับมาบ้านสวยสวยดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ไปที่โล่งไปที่โล่ง
ไป
ไอ้เหี้ยกูแดกอาหาร
จิ๋วเล่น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 
หลังรถศพ เนี่ยจะวินแล้วเนี่ยได้ส่งมาเยอะจัดเลยจะวินแล้วเนี่ย
มาดึงศพมา
ชุบเพื่อนอยู่
ไอ้เจอ
เฮ้ยหมดเหรอ เราหมดเหรอ
เฮ้ยมาเอาเพื่อนก่อนดิมาเอามาพี่เล่นดิพี่เล่นน่ะ
มาหน่อย
เล่นไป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 ใส่เกาะรัวๆใส่เกาะรัว
ตาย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 
สวยสวยสวยเกิดมาไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนตรงรถไปเอาเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อนดิเฮ้ยโอ้เพื่อนนอนตายสัตว์มึงชุบเพื่อนดิเจเคมึงไหวแล้วฟังกูชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหา
คืนแล้วคืนแล้วชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยคืนแล้ว
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยคือแล้วคือแล้วเอาศพไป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 เฮ้ยหลังบ้านเราโดนป้าตรงนู้นหลังบ้านเราโดน
เฮ้ยกลับมาดูหลังบ้านนี้หลังบ้านโดนหลังบ้านโดน
เฮ้ยหลังบ้านเราโดนหลังบ้านเราโดน อ้อนเอาศพมาอ้อน
ลุงไป
เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค ออนเล่นไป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  หลังบ้านไม่มีแล้วไปดันไปดันช่วยเพื่อน
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เอาศพเอาศพมาไว้ตรงนี้เอาศพมาไว้บ้านเราเอาศพมาไว้บ้านเรา
มีเยอะหน่อยมีเยอะหน่อย
เออศพกองไว้นั่นแหละศพกองไว้นั่นแหละศพกองไว้นั่นแหละ
รถ
เอาเอาลง
กี่ตัวแล้วเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วเราคือแล้วคือแล้วเราคือแล้ว
กบขาวกบขาวกบขาว
เล่นมีดหน่อยมีดหน่อยมีดแทงหน่อย
ชุบชุบ
เฮ้ยมันชุบเอาศพมากลางหนนเอาศพเอาศพเอาศพมากลางหนน
เอาศพออกเอาศพออก
ศพมาดึงศพมา
เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้
ดึงศพมาเรื่อยๆดึงศพมา
เอามาดึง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 มาโยกมาโยงโยงตรงนั้นเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ตรงกลาง
กลางหน้าคุกเลยเอามากลางหน้าคุกเลยเพื่อนย้ายมา
ย้ายมาหน้าคุกพี่เก่งย้ายมาหน้าคุก
ไอ้ขยะมีอาการหรือมึงให้เด็กเป็ดไอ้เด็กเชี่ยคุยเสี่ยเอากูเปล่ามึงอะไอ้เด็กเชี่ยฮะไอ้ขยะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปไป เฮีย
สวยจัด
ขี้หมดเดี๋ยวกูเตะหมวกหลุดไอ้เด็กเชี่ยคุย
ไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันเอารถมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันป้นก่อนป้นก่อน
มันว่า
เฮ้ยมันมา
มันจุ่มยัง
มันมันมันเฮ้ย
ไอ้นี่มึงไอ้นี่มึงเอามาดิไอ้นี่มึงไอ้นี่
ปิดให้ปิดให้
ปิดได้คนเดียวใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว
ดึงศพออกดึงศพออกดึงศพออก
ดึงศพไปดึงศพ
ดึงศพมาไว้ตรงนี้ดึงศพมาไว้ตรงกูนี่ดึงศพมา ดึงศพมาไว้ตรงกู ตรงกูนี่
เห็นเป้าตรงรั้วแตกรั้วแตก
ศพใครไม่ทำอะไรดึงศพอย่าปล่อยมือว่างใครไม่ทำอะไรดึงศพ
ไอ้เหี้ย
ไปดึงศพไปดึงศพ
จิ๋วหน่อยเอาพี่จิ๋วขึ้นมาหน่อย
รอตัวเกิดรอตัว
คนเดียวคุยง่ายแค่คนเดียวคุยง่าย
ไหนไหนไหนตัวเกิดใช่ไหมตัวถืออ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ตัวเดียวค่อยเล่นค่อยเล่น
สวย ไปไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันไปเอารถมาไปเอารถมาได้อุ้มแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ไปเอารถมาเอารถมาใกล้เอารถมา
อุ้มให้ได้อุ้มให้ได้
ก่อนรีรถก่อน
เติมน้ำมันเติมน้ำมันใครไม่ทำอะไรเติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อน
หลังคุกได้นะแบ่งๆกันไปเติม
แล้วขอเติมน้ำมันก่อนนะ
เอ้ยไม่ต้องปล้นได้ไหมเสียเวลา
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นเสียเวลาเสียเวลา
มันไม่พก
เอารถมาไม่ฟังปะเนี่ยเอารถมาแล้วรีรถซ่อมรถซ่อมรถเติมน้ำมันให้เรียบร้อย
เติมน้ำมันหลังคุกได้นะ
อันนี้รถใครวะ
คันนี้รถผม
เติมปั๊มหลอดนะเติมปั๊มใหญ่ก็ได้
โอเค รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อกลัวรถมันมา
เอ้ยอย่าจอดอย่าจอดใกล้กันมากนะถือศพอ่ะระวังมันเหลือ
แยกเลยแยกเลยแยกแยกเนี่ยขยับมาตรงเนี้ยเนี่ยมาขยับมาขยับมาไกลๆวิ่งมาแล้วรถจอดไปไกลๆหน่อยแล้วก็ไอ้นี่
มอมอ
เขาโคเคเล่นสบายสุดเนี่ยถ้ามึงได้ใช่ป่ะมึงพุ่งขึ้นข้างบนเลยนะอย่าเนี่ยพุ่งอย่าอย่าอย่าย้อนกลับไปนะ ย้อนกลับไปตำรวจมันดักนะ
เอ้ยมีใครคุยกับหมอยังหมอมา
เออเดี๋ยวกูคุยเอง
หมอเขาไม่ได้เข้ามาขอนี่
ครับว่าไงครับหมอ อะไรนะครับ
ขอขอศพตอนยี่สิบสามนาทีนะครับ
เอ่อยี่สิบสามนาทีคือได้ศพใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเคโอเค
กินข้าว
มาเอาศพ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 ทุกคนมาเอาศพทุกคนศพว่างอยู่ศพว่างอยู่
ถือครบไหมถือครบไหมบอกเพื่อนด้วยถือครบทุกคนไหม
มามาใครเกมก่อนโดนปรับนะ มาเอาศพยังว่างอยู่ยังว่างอยู่